ลูกมาเจ้าลูกโม่ก็โทรจะกลับวิ่งกลับมาบอกพ่อว่าคุณพ่อตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ก็บอก หนูที่คุณพ่อให้ไปกินโรงเรียนเนี่ย หนูเหลือหนูก็ต้องเก็บหยอดออมสินเข้าไว้นะลูก นะแต่ถ้าหนูอยากจะได้จริงๆอันนี้ และหนูยังไม่มี เดี๋ยวคุณพ่อจะซื้อให้ แต่ต้องรอเงินเดือนคุณพ่อออกก่อนนะ เพราะคุณพ่อเนี่ยมีแค่เงินเดือนกิน นะครับ เด็กเขาก็จะรู้ครับ เด็กเขาก็จะรู้นะฮะ แม้แต่ตอนเรียนมหาลัยเนี่ย ผมก็ให้ลูกนั่งรถเมล์ไป นะครับ ให้ลูกนั่งรถเมล์ไป ผมเป็นนายพลแล้วนะครับ เป็นนายพลแล้วพลยศพลตำรวจตรี